ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนลง Ds แล้วก็เกมของมันนะครับ คนคงจะรู้นะ Ds คืออะไรนะครับ ก็คือเหมือนกับ เครื่องเครื่องเล็กๆนะครับ มีสองสองหน้าจอก็กดดาวน์โหลดไปแล้ว ผมจะใส่เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็ เป็นหนึ่ง คำหนึ่งครับผมก็แหลกๆเป็นอย่างนี้ครับ แตกไฟล์เลยครับ คงจะรู้แตกไฟล์ยังไงเสร็จได้อย่างนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เร็วๆผ่านเร็วๆนะครับ เสร็จนี่เลยครับ อันนี้เว็บนี้ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมโหลดเกม Reborn นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ก็ได้อย่างนี้นะครับ นี่ไม่ต้องสนใจครับ กดเข้าเลยนะครับ ขอเข้าแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะช่างมันก่อน นี่ผมโหลดแบบอยู่ อันนี้มาเหมือนกันนะอันเดียวนั่นครับ ผมใช้ท่าอันนี้มากกว่า เสร็จก็เข้าเลยครับ Reborn ส่วนวิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นก็ ตัว S คือต่อยแบบปกติตัว A คือ ต่อยแบบแรงหน่อยนะครับ ส่วนตัว X คือกระโดดนะครับ X คือกระโดดนะครับ ส่วน S S เอ้ย D เนี่ย ไอ D เนี่ยไม่แน่ใจป้องกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่า หาเกมอะไรก็ได้นะตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อไปเลยนะครับ แต่ผมหา Reborn แล้วก็กดเข้าเลือกเกมแล้วก็ดาวน์โหลดตามปกตินะครับ